สวัสดีครับ ผมโหนกจากร้าน P2013 นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมา แนะนำละกันนะครับ ขั้นตอนนะครับการมาทำรถที่ร้านนะครับ แน่นอนแหละนะครับ คุณมา P2013 นะครับ ร้านผมเป็นร้านที่อยากแนะนำนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับจะเข้ามาใช้บริการร้านเรา สิ่งหนึ่งนะครับที่มันสำคัญที่สุดที่มันจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ดี และทำงานได้ตรงตามการใช้งาน สิ่งนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องแชร์กับพวกเรานะครับว่าเพื่อนๆขับรถแบบไหนนะครับ เพื่อนๆขับรถรุ่นอะไรนะครับ หลายๆท่านถามว่าทำไมร้านเราหรือทุกๆร้านไม่แจ้งราคาสินค้าในใต้โพสต์นะครับ แน่นอนแหละ สินค้าแต่ละรุ่นรถแต่ละยี่ห้อราคาไม่เท่ากัน นะครับ และการใช้งานของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆจะต้องมองถึงว่าเฮ้ยตัวเรามีปัญหารถ เรื่องอะไรบ้าง เช่นนะครับ คุณขับ Toyota Alphard โฉมปัจจุบันก็คือ AGS 30 นะครับ Alphard 30 มีปัญหาเรื่องระบบช่วงล่าง บางคนซื้อรถราคา 3 ล้านบาทนะครับ คิดว่าเฮ้ยการซื้อมาแล้วด้านหลังจะขับได้แบบ perfect 100% เชื่อไหมครับว่าการที่คุณอัปเกรดช่วงล่างโดยการใส่ โช้คหนึ่งตัวเข้าไป เช่น Cusco Touring A ราคา 27,500 บาท จะทำให้รถคุณนะครับรู้สึกแน่นและไม่กระด้างจนเกินไป แต่การบางทีที่คุณซื้อรถ Alphard มาเอาไปโหลด บางคนชอบในการแต่งรถ แต่บางคนไม่ได้ต้องการแต่งรถ การใส่โช้คอัปเกรดไม่ถือว่าเป็นการแต่งรถละกันสำหรับมุมผม แต่มันถือว่าเป็นการทำให้รถเพิ่มประสิทธิภาพใช้งานได้จริงนะครับ ไม่จำเป็นครับที่คุณจะซื้อรถมาและคุณจะเอารถไปขายทิ้งเลย เอารถตัวนี้อัปเกรดทำงานตามจุดที่คุณต้องการ บางคนนะครับขับรถเร็วต้องการโหลดรถขับรถเตี้ยได้ คุณก็ซื้อโช้คโหลดให้มันตรงกับการใช้งานคุณ นะครับ การแต่งล้อแม็กนะครับคือการที่เปลี่ยนล้อเข้าไปเพื่อเพิ่มหน้าสัมผัสถนน ยิงล้อกว้างล้อใหญ่ ความกระด้างก็ตามมานะครับ การเปลี่ยนล้อกับการเปลี่ยนยาง ยางเปลี่ยนตามการใช้งาน ยางก็จะมีแบบนุ่มเงียบนะครับ ยางมีแบบสปอร์ต อันนี้ก็เลือกตามความใช้งาน ล้อแม็กนะครับ คุณควรเลือกตามความชอบ นะครับ อยากใส่แม็กขอบเท่าไหร่นะครับ จริงๆละยางกับล้อแม็กเนี่ยมันวัดกันเรื่อง diameter นะครับ diameter ถ้ามันเตี้ยนะครับ ส่วนสูงของยางมันคือตัวชดเชยส่วนสูงของรถนะครับ ฉะนั้นบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยใส่รถ Civic ขอบ 17 มันเตี้ย เชื่อไหมครับว่าใส่ Civic ขอบ 19 ทำให้รถคุณขับง่ายกว่าขอบ 17 สิ่งนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะยางมันสูงขึ้นรถมันสูงขึ้นทั้งคัน แต่ด้วยยางที่มันบางลง บางคนคิดว่าขับยากขึ้น ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ คลิปนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องของสเปคล้อนะครับ เรื่องของสเปคยางเป็นเรื่องของแต่ละร้านที่จะต้องจัดสเปคให้ตรงตามการใช้งานลูกค้า นะครับคราวนี้ย้อนกลับมาเรื่องระบบเบรกนะครับระบบเบรกเนี่ยมันก็มีหลายประเภท คนที่ไม่แต่งรถก็คือการเล่นแบบ OEM เปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนจานเบรกเปลี่ยนสายถักเบรกเข้าไปช่วยสำหรับคนที่มีโปรเจกต์จะเปลี่ยนล้อแม็กนะครับคุณก็สามารถใส่คาลิปเปอร์ล้อเข้าไปเพิ่มได้ บางคนถามว่าใส่คาลิปเปอร์กับล้อเดิมได้ไหมคำตอบคือใส่ได้ แต่คุณก็ต้องวางอะแดปเตอร์เพื่อให้มันไม่ติดก้านเบรกบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการเปลี่ยนช่วงล่างเนี่ยมันมีแต่โช๊คอัพหรือเปล่า จริงๆ พวกนี้นะครับมันก็จะมีพวกค้ำโช้คนะครับมีพวกกันโคลงลูกหมากกันโคลงนะครับกันโคลงหน้ากันโคลงหลังนะครับมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ผมเคยบอกหลายๆ คนแล้วว่าอย่าเพิ่งรีบใส่นะครับใส่โช๊คอัพก่อนจะได้รู้ว่าอาการโช๊คอัพเป็นยังไงนะครับขับแล้วรู้สึกว่าข้างหน้ายังไม่พอ ก็เพิ่มค้ำหน้า เพิ่มกันโคลงหน้า รู้สึกว่าหลังเบาเกินไปนะครับคุณก็ใส่กันโคลงหลังใส่ค้ำหลังเข้าไป ฉะนั้นนะครับมันอยู่ที่แต่ละคนเว้ยว่าคุณสัมผัสอะไรได้บ้างนะครับเรื่องของยางรถยนต์มันเกี่ยวข้องกับความแข็งความกระด้างและเสียงของการใช้งานอยู่แล้วนะครับฉะนั้นสิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด บางคนบอกว่าซื้อรถมาป้ายแดงลงตุ้มเดียวเลยได้ไหมคำตอบคือได้ แต่คุณก็ต้องวางแผนการทำงานให้ดีนะครับแต่งรถนะครับแต่งยังไงก็ได้อย่าวนกลับมาแต่งที่เดิม ปีนี้ซื้อโช้คปีหน้าก็ซื้อโช้คปีต่อไปก็ซื้อโช้คมันไม่ถูกต้องนะครับคุณแต่งรถป้ายแดงนะครับแนะนำง่าย ๆ เลย แต่งรถตั้งแต่ป้ายแดงเอามาซื้อล้อพร้อมยางก่อน ซื้อล้อพร้อมยางเสร็จ คุณจะรู้แล้วว่าเฮ้ย ทำไมคุณถึงต้องซื้อล้อพร้อมยางตอนป้ายแดงเพราะล้อป้ายแดงคุณสามารถเทิร์นได้ บางคนแบบว่าเฮ้ยอยากขับป้ายแดงไปก่อนวิ่งถึง 50,000 โลค่อยมาแต่งก็ได้นะครับยกตัวอย่าง HRV บางคนบอกไม่ได้เป็นสายแต่งรถแต่ HRV เนี่ยถ้าใครซื้อป้ายแดงมาข้างหลังจะมีอาการดีดๆนั่งแล้วเวียนหัวนะครับเพียงแค่คุณซื้อโช๊คอัพ4ตัวปั้งเหมือนคัน alphard รถคุณก็จะทำให้ขับได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นทฤษฎีแบบสมคบคิดแบบง่ายๆว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้รถขับดีได้ คือคุณจะต้องเรียนรู้ถึงรถตัวเองก่อน คุณลองขับดูก่อนว่าคุณไม่ชอบเรื่องอะไร คุณมาอัปเกรดให้มันตรงกับการใช้งานนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ร้านเราพยายามจะทำให้ลูกค้าเสมอ และคุณต้องแชร์กับเราว่ารถคันนี้มีปัญหาเรื่องอะไร คุณใช้งานแบบไหน ใช้ความเร็วเท่าไหร่ ขับวันละกี่กิโล เพียงคุณบอกทุกอย่างนี้ P2013 จะเป็นคนจัดให้คุณทุกสเปคนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมอยากจะอธิบายเรื่องของการแต่งรถ เรื่องของการอัปเกรดรถนะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้รายละเอียดลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับ ติดต่อทางเพจ P2013 นะครับ ก็ลองสอบถามมาดูละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถ PPV รถ SUV รถ Eco Car นะครับ รถทุกรุ่น รถยุโรป รถอะไร ร้านเราพร้อมให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับ มีโอกาสลองแวะเข้ามาที่ P2013 นะครับ และขอฝากร้านด้วยนะครับ ร้านผมมี 2 สาขานะครับ ร้านนี้ที่เรานั่งอยู่ที่นี่คือสาขาบางใหญ่ เป็นที่ที่ผมมาทำงานทุกวันนะครับ อีกที่หนึ่งคือสาขาติวานนท์นะครับ ใครสะดวกสาขาไหนเรียนเชิญสาขานั้นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ